เพีย หน่วยบักใหญ่ค่ะ ต่วยบักพริกพี่น้อง แซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศมากค่ะพี่น้องคะวันนี้พามากินหอยหน่วยใหญ่ๆพี่น้องหอยใหญ่หน่วยใหญ่แห้งอีหลี เพีย หน่วยบักใหญ่ค่ะใหญ่วะ หอยนะคะหอยหอยแครงมากพี่น้องมากินเลยนะคะเบิ้งผักเดี๋ยวเอาผักกันให้เบิ้งก่อน ผักงามงามค่ะผักชี ผักซี่ลาวโอ้ผักซี่เห็นหอมป้อมเลยพี่น้องเออ นั่นล่ะค่ะป้าดเบิ้งหอย ตัวใหญ่แห้งตัวใหญ่แห้งฟาดมันไปสองตัว อืม เบิ่งวันนี้พี่น้องน้ำจิ้ม ให้คืออยู่บ่ มันคือน้ำจิ้มออกก่อน คือน้ำจิ้มเอาหอยออก คือ <laughs> มาบอกคือเนี่ยคือพะนะ เอาเลย อืม น้ำจิ้มนี้เผ็ดมากเลยค่ะ เผ็ดเผ็ดไหมพี่น้อง ทำเองเผ็ดเอง อืม มันลวกแบบเลือดๆมากค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ กิโลละยี่สิบสองเหรียญ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบค่ะเงินไทยเนาะ เงินไทยจะเป็นประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ตัวบกพริกขึ้นมา เปลือกหอยมันทิ้งไปข้างหลังเลยพี่น้อง <laughs> น้ำจิ้มสาใจแห้งพี่น้องเห็นมั้ย บอกพริกยังก่อนค่ะ ที่มันเป็นหน่วยป้อมๆไหมพี่น้องอันคันเฮี้ยมผู้ใดมีสวนกับมากสิปลูกเลยนะมันนอกเขาน่ะ หน่วยป้อมๆบอกพริกเลยพี่น้องเผ็ดเผ็ดพริกขี้หนูบอกว่าแมน อืมพี่น้องไม่ได้ตัวใหญ่ คล้ายๆพริกขี้หนูนะคะแต่ว่ามันหน่วยใหญ่กว่ากันคือกับคือพริกขี้หนูคือกันบ่พี่น้อง มันก็บ่รู้จักสนิทมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็กินเป็นอย่างเดียวคนก็ได้ นั่นแหละค่ะเผ็ดเผ็ดมา ตัวบอกพริกพี่น้อง แซ่บ พี่น้องสะใจแห้งบ่ ปกติมันซื้อหอยแครงมานะคะคุณเจ้าค่ะ มันจะออกเข้มพี่น้องมีเค็มหน่อยนึงบ่หน่อยละบางเทื่อก็หลายเลยได้เนี่ยมันกินหอยแครงน่ะ รอบนี้บ่เข้ม แซ่บ แล้วก็เป็นหอยแครงอีหลีนะคะอืม สุเธอมันกินถือหอยยังบ่ หอยข้างบ่หรือหอยยังแต่ว่าหอยอันนี้แซ่บมื้อนี้ หน่วยใหญ่พร้อม มันว่างเปลือกไปนี่ขอโทษเลยพี่น้องเขาไม่ได้กลมๆเงยๆเนาะค่ะเนาะเขาไม่ว่างตารางมันเลยกลมเลยพี่น้อง กลมจนวิ่นนะคะ <laughs> อืมเลิศแฮะ อืม ตัวมันกรอบกรอบเลยค่ะเนี่ย อืม ตัวหอยกรอบมากเลย นี่นี่นี่หน่วยนี้น้อยสุด หน่วยนี้น้อยสุดค่ะ หน่วยนี้ใหญ่สุด ปกติมันได้กินตั้งแต่ โอ้ย ปกติมันได้กินตั้งแต่หน่วยซ้ำซ้ำนี่พี่น้อง <laughs> รวบนี้ได้หน่วยซ้ำนี่ มันไปซื้อน้ำพ่อค้าพ่อค้าไก่เลือกเลยค่ะ เราก็ทำทายเลือกอยู่แต่ว่าขันย่ามีคนเราก็บ่ให้เลือกเลย เพราะว่า ย่านคนอื่นเขาก็อยากเลือกสินะเขาสิด่า เอาไปใส่ก็ เอามาห้องค่ะมันสิย่อย ปาดหมดพี่น้อง นั่งจะเปียก แซ่บแห้งไหม อยากซดน้ำจิ้ม สักคำก่อน ย่านแสบท้องกับพ่อ เพราะมันเผ็ดแห้งค่ะ那个辣椒是辣椒吗？吗？我们喜欢买的长长，越南的，
哦，
越南是吗？
长长啊，
青色，嗯，
不是了，
怎么来？
红辣椒就是越南的吗？红辣椒包出来是越南，没有包纸袋卖就是了，
那个是什么？
他越南的列的一包包包住。
อ๋อไม่รู้ว่าบอกพริกหยังค่ะพี่น้องค่ะปกติมันจะกิน
不懂啊，听这不懂。
ซุ่มหน่วยยาวๆเนี่ยแม่พี่น้องหน่วยเรียวๆยาวๆคือมันสับเผ็ดอยู่แต่ว่ามันยังบ่เผ็ดแห้งปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบอกพริกอันเม็ดน้อยๆนี่แม่พี่น้องโอ้โหสุดยอด นั่นแหละปกติมันก็บ่ค่อยอั่นใส่มันบ่ค่อยมีนะพี่น้องเนาะมันบ่ค่อยมีมันหายากแล้วแถวนี้มันก็ได้กินจนลึงแล้วนะบอกพริกอันเนี้ยบัดที่เนี้ย พอมันได้พ่อบอกพริกขี้หนูบอกพริกอันเนี้ยพี่น้องบ้านเฮาอ่ะโอ้เผ็ดพี่น้องค่ะเผ็ดแสบแสบกระพงแก้มแสบลิ้นกกลิ้นนะคะวันนี้ไปแล้วนะพี่น้องด้วยขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆแรงใจที่สนับสนุนทุกๆช่องทางนะคะพี่น้องขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆบ่มากกับคิดฮอดนะพี่น้องเนาะกับมากคือเก่านั่นแหละสิไปแล้วนะคะ